ผู้เข้าอบรมหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สามนะครับก็ร่วมกับแถลงผลงานทางวิชาการเพื่อที่จะรวบรวมความรู้นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ พลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านเป็นประธานการแถลงผลงานทางวิชาการของผู้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สามนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมสร้างนักบริหารรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความเข้าใจในวิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์ความมั่นคงองค์รวมและการบริหารความรู้สาธารณะด้านความมั่นคงองค์รวมและยุทธศาสตร์ชาติโดยมีพลเอกสุทธิพลนิ่มนวลผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงให้การต้อนรับนะครับ
ดังนั้นงานในวันนี้ก็คือนักศึกษาเนี่ย เขาจะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่รับจากหลักสูตรนะครับ ตลอดระยะเวลาเนี่ยผสมผสานกับ ทักษะของเขา ในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงจากภาคส่วนต่างๆ แล้วก็ ไปพิจารณาเรื่องความมั่นคงแห่งชาติในแง่ต่างๆ ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรมั่ง เสร็จแล้วก็จะร่วมกันคิด หาหนทาง แล้วเสนอหนทางแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรม
การแถลงผลงานทางวิชาการเป็นการวัดผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตรเพื่อนำไปสู่การสร้างผู้นำในระดับยุทธศาสตร์ที่มีทักษะการเป็นผู้นำระดับสูงมีจิตสำนึกในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติมีความเข้าใจและรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรสังคมและประเทศชาติต่อไป โดยแบ่งเป็น ห้า กลุ่มนะครับได้แก่การทหารและการป้องกันประเทศการเมืองภายในประเทศและระหว่างประเทศสังคมจิตวิทยาการศึกษาและวัฒนธรรมเศรษฐกิจพลังงานอาหารน้ำและสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมสารสนเทศและข้อมูลข่าวสารครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่เรารวบรวมแนวคิดเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ภัยคุกคามต่างๆ แล้วก็วิธีการในการป้องกันเพื่อที่จะสร้างข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายให้กับรัฐบาล และก็เพื่อที่จะนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงครับ
ผมเป็นนักธุรกิจ นะฮะว่าเราจะทำธุรกิจได้อย่างไรถ้าความมั่นคงเราไม่มี นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราเข้ามาศึกษา ผมเนี่ยก็เป็นประธานของกลุ่มเศรษฐกิจด้วยนะฮะได้มาแสดงความคิดเห็นให้กับทางทหารรับทราบว่าเศรษฐกิจของเรานั้นสำคัญขนาดไหน
มาเรียนด้วยกันเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้นะคะที่เพื่อที่จะไปช่วยเหลือบริหารประเทศชาตินะคะดังนั้นก็หวังว่าเพื่อนเราเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีศักยภาพ ซึ่งว่าศักยภาพของแต่ละท่านเนี่ยถ้านำออกมาใช้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยนะคะ
และทางนี้นะครับหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ สาม มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน จากทั้งภาครัฐภาคเอกชน ระดับผู้นำองค์กร รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญในแวดวงต่างๆ และบุคคลทั่วไป ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศต่อไปนะครับ